ฉันได้ลบ Bone Blossom ออกจากสวนของฉัน และในวันนี้ฉันตัดสินใจที่จะเริ่มต้นใหม่ในเกม Grow a Garden ด้วย Zen Seed Pack ล้วนๆ เป็นเวลา 24 ชั่วโมง มาดูกันว่าฉันจะสามารถทำเงินไปจนถึง 100 ล้านภายใน 24 ชั่วโมงได้ไหม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย สดชื่นแหงแหงอีลาโซดาปับเอ้ยโหยเพลงนี้กำลังฮิตในช่วงนี้ สวัสดีเจ้าแครอททั้งหลายและอยู่กับฉันเอ็นเจคนเดิม และในวันนี้ฉันจะมาทำภารกิจปลูกแค่ผลที่ได้จาก Zen Seed Pack เท่านั้นล้วนๆตลอดเวลา 24 ชั่วโมง มาดูกันว่าฉันจะทำเงินไปถึง 100 ล้านได้หรือเปล่า หรือว่าฉันจะ fail แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมน้องๆ ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะขอร้องล่ะ จุ๊บๆเอาล่ะอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้ฉันมี Zen Seed Pack จำนวน 10 แพ็คในกระเป๋าของฉัน โอ้ดูรูปร่างหน้าตามันสิอย่างเท่เลยอ่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเปิด Zen Seed Pack และปลูกกันเนี่ย ฉันจะต้องทำการลบเจ้า Bone Blossom จากที่ฉันปลูกรอบที่แล้วไปก่อน เอาล่ะน้องๆทุกคน บอกลาสิ บอกลาเจ้า Bone Blossom นี้ แล้วร้องไห้ไปด้วยกันอ้า เศร้า แต่เศร้าได้ไม่นานไม่เป็นไร เพราะว่าฉันมั่นใจเลยว่าเราจะได้ของที่ดีกว่าเดิม จากนี่ Zen Seed Pack โอ้โหดูความชวิงชวับขนาดนี้ เอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา งั้นมาลองเปิด Zen Seed Pack กันเลย แพ็คแรกมาดูซิว่าเราจะได้อะไร ว้าว ได้ Taro Flower เป็น legendary ซะด้วยเจ๋งแจ๋ว แล้วแพ็คที่สองมาลุ้นกัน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  โอ้ยได้ uncommon แฮะเซ็งเลย อันที่สามอันที่สามอันที่สามขอดีๆขอดีๆโอ้ยยังได้โมโนบลบลูบลูมาโหยเซ็งเหมือนจะได้อันเดิมหรือเปล่านะ ไม่เป็นไรเรายังมีโอกาสอีก7ครั้ง อันนี้ได้แน่ๆ สัมผัสได้ หอมกลิ่นหอมกลิ่น Taro Flower ให้ตายเหอะอยากได้ Zen Rock อ่ะขอ Zen Rock Zen Rock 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 and roll ไม่ยังคงได้อันเดิม แต่ไม่เป็นไรทุกคน เรายังมีโอกาสอีก5ครั้ง งั้นก็เปิดรัวๆเลยดีกว่า speedrun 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 ว้าซิงเปิดดีๆ ขอดีๆ ขอดีๆ ขอฮ่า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 เรียบร้อย นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการ Zen Rock and roll สุดยอดเอาละอันต่อไปโอ้ยเหลือโอกาสอีกไม่เยอะแล้วเฮ้ยพูด เฮ้ยผ่านไปซะได้ rainbow เมื่อกี้เกือบไปเลยนะเนี่ย เฮ้ยเหลือผลสุดท้ายแล้วทุกคนช่วยอวยพรให้ฉันด้วยนะ เดี๋ยวท่องคาถาก่อน โอ้เจ้าคือ Soda Pop Soda Pop ได้ Taro Flower เอาละและนี่ก็จะเป็นผลที่เราจะปลูกในวันนี้ทั้งหมดนั่นก็คือ Taro Flower 3 Mono Bluma 5 อัน แล้วก็ Zen Rock 1โอ้แถมยังได้มานี่ด้วยลืมไปเลย Serenity อีกหนึ่งแล้วต่อจากนี้ฉันจะไม่ใช้ Robux ในการซื้อ seed pack แล้วนะทุกคน แต่ว่าฉันจะเลือกจากการเอาผลมาแลกกับหลวงพี่เซนตรงนี้ ทานุกิหรือเปล่า เป็นทานุกิหรือว่าเป็นอะไร หน้าตาเหมือนทานุกิช่างเถอะเป็นว่าหลังจากที่เอาผลมาแลกกับหลวงพี่เซนนี่แล้วหลวงพี่เซนก็จะปลูกต้นไม้ต้นยักษ์ให้เราแต่ว่ามีทั้งหมดอยู่หลาย stage เลยนะทุกคนและนี่ก็จะเป็นเจ้าทานุกิที่เอาผลมาแลกซึ่งเจ้านี่ก็จะมี shop อยู่ในตัวด้วยนี่เราต้องการเหรียญนี้เอามาแลกนั่นเองซึ่งฉันจะใช้เหรียญนี้แหละมาแลก seed pack นั่นเองครับซึ่งตอนนี้ไม่มีเลยและถ้าเปิดเข้าไปดูเราก็จะเห็นหน้าตาของผลต่างๆที่เรายังไม่ได้ปลูกซึ่งเป้าหมายของฉันก็คือฉันอยากจะได้ maple apple ซึ่งเปอร์เซ็นต์ของมันก็คือ 0.5 ใครจะทำได้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คงไม่ใช่ฉันหรอกมั้ง <laughs> แล้วก็นี่ไข่เซนนี่คือมีดูชิบะอินุมีลิงหน้าแดงมีทานุกิแล้วก็มีเจ้านกกระเรียนแล้วก็กัปปะและที่โหดที่สุดก็คือคิซึเนะโอ้โหจิ้งจอกเก้าหาง 0.08% บอกเลยว่าถ้าได้ขึ้นมาฉันคงจะเป็นลมตายแล้วคงไม่ได้ทำคลิปนี้แน่นอนเพราะฉันชอบจิ้งจอกมากมากเอาละหลวงพี่เซนเดี๋ยวขออนุญาตไปปลูกต้นไม้ก่อนแล้วกันนะกลับมาที่สวนของเราแล้วก็มาเริ่มปลูกกันเลยนี่วางลงไปทาโร่ทาโร่แล้วก็นี่วางนี่ลงไปด้วยเซนร็อกว้าวแล้วก็โมโนกาลาริอ่ะไม่ใช่โมโนบลูมาป้า5ตอนเรียบร้อยเอาล่ะมาดูกันว่าโตออกมาแล้วจะหน้าตาเป็นยังไงตอนท้ายโคตรพีคถ้าไม่อยากพลาดต้องดูกันให้จบด้วยล่ะบอกเลยว่ามันเซอร์ไพรส์สุดๆเอาล่ะแล้วตอนนี้เวลาก็ผ่านพ้นไปสักพักใหญ่ๆแล้วนะทุกคนมาดูกันว่าหน้าตาสวนฉันตอนนี้จะเป็นยังไงตุ้มโอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันอนุสาวรีย์หินชัดๆไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนว่าฉันนี่จะต้องมานั่งปลูกหินนะเนี่ยแต่ว่าดูท่าแล้วแบบนี้ไม่ใช่ว่าเก็บแล้วมันจะหายเลยอย่างนั้นเหรอเหมือนจะมีแค่ต้นนี้ต้นเดียวหรือเปล่านะที่แบบว่าเราจะเก็บได้เรื่อยๆอ่ะดูสิเพราะว่าเจ้าทาโร่เนี่ยมันก็เหมือนจะเป็นแบบว่าให้เราเก็บแล้วก็หายไปเหมือนกันเจ้านี่ก็ด้วยโอ้อย่างนี้ก็หมายความว่าฉันคือคนที่ดวงซวยที่สุดที่สุ่มได้ผลที่เก็บรวดเดียวแล้วหายหมดหมายความว่าถ้าฉันเอาไปขายฉันก็จะไม่เหลือต้นไม้เลยนะสิโอ้โห โอ้ยหาความรักความเมตตา โอ้ยอะไรจะสวยขนาดนี้เนี่ยเอาเป็นว่าฉันจะปล่อยให้เจ้าผลพวกเนี้ยผ่านลมผ่านหนาวผ่านฝนผ่านฟ้าแล้วค่อยมาเก็บดีกว่าเอาล่ะมาทำการเก็บเจ้าผลเล็กๆพวกนี้ดีกว่าป้าป้าป้า เรียบร้อยเผลอเก็บทาโร่ยักษ์มาแล้วมันม่วงของฉันดูสีมันม่วงหน้าตาอย่างกับทานอสเลยอ่ะขออัญมณีหน่อยจะดีดแป๊กเดียวได้ผลสัก100 ล้านผลอะไรหลวงพี่เซนนี่เอามันม่วงมาให้ช่วยท่องคาถาให้หน่อยสิเขาเรียกว่าอะไรนะช่วยอวยพรให้หน่อยแต่พอดีว่าฉันเป็นเด็กยุคใหม่อวยพรแบบปกติฉันจำไม่ได้อะถ้าหลวงพี่ไม่รู้เดี๋ยวฉันจะสอนอวยพรแบบนี้นะอาปาติถูอาปาติเทเทนะอาปาติยาอาปาติกือกือกือจำได้หรือเปล่าโอ้ยขนาดนี้หลวงพี่ทำไม่ได้หรอกโอ้ยากเกินเอาถ้าหลวงพี่ทำไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันทำให้แต่ว่าเอานี่ไปก่อนก็แล้วกัน โอ้ทุกคนสิ่งที่ฉันลืมไปก็คือ มันไม่ใช่ว่าจะเอาผลจากเซนแต่มันคือผลที่ติดสถานะอันนี้ต่างหากหลวงพี่อยากได้ผลที่ติดแบบว่า inner peace ผลเงียบสงบหรือผล tranquil นั่นเองซึ่งฉันไม่มีเลย ไม่เป็นไรส่วนผลที่หยิบมาแล้ว2อันนี้เอาไปขายก่อนกันแล้วกันลุงนี่มันม่วง8กิโลขายได้เท่าไหร่ขายได้เท่าไหร่ก็ได้เท่าไหร่100,000เหรออุ้ยก็ถือว่าเอาเรื่องนะนึกภาพดูถ้าเกิดว่าเรา craft สเปรย์ช็อคได้แล้วก็อุ้ยน่าจะรวยเอาเรื่องงั้นขอขายหมดเลยแล้วกันนะอู้ และนี่ล่ะขายได้เท่าไหร่เผลอเก็บมาเท่าไหร่เท่าไหร่30,000วู้ก็รวยอยู่นะงั้นขายครับพี่ขายอันนี้ด้วยเรียบร้อย เอาล่ะแล้วเราก็ขายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ฉันก็มีเงินอยู่ 299,500 แล้วก็5ชักโคนะทุกคนเจ๋งแจ๋วเท่ากับว่าได้ลืมตาอ้าปากมาหน่อยหนึ่งหลังจากนี้ฉันก็จะไปดักซื้อสปริงเกอร์แล้วก็มาลดต้นพวกนี้ดีกว่าต้นนี้ยังไงล่ะต้นนี้ยังมีความหวังให้เราอยู่เพราะว่าเจ้านี่นะเป็นต้นที่อ่องงอกออกมาเรื่อยๆส่วนที่เหลือเนี่ยคงต้องรอเวลาให้ติดผลจิตปล่อยวางแล้วค่อยเอาไปแลกแต้มนั่นเองและดูเหมือนว่าอีก11นาทีอีเวนต์จิตปล่อยวางก็จะมาแล้วทุกคนเพราะฉะนั้นอีก11นาทีกว่าๆแล้วมาเจอกันมาดูซิว่าอีเวนต์ใหม่เนี่ยจะหน้าตาเป็นไงเพราะว่าฉันยังไม่เคยเห็นเลยอะว้าวมาแล้วนี่อีเวนต์จิตปล่อยวางโอ้โหมันยังแจ๋วเลยอะเพลงนี่ทำให้นึกถึงนารูโตะเหมือนกันนะเนี่ยให้ตายเหอะเอาแล้วเป็นว่าที่เหลือก็แค่รอดูซิว่าเจ้าสถานะจิตปล่อยวางเนี้ยมันจะพุ่งไปที่ผลของฉันผลใดโอ้เหมือนจะมาแล้วทุกคนโอ้โหเจ๋งแจ๋วเลยติดผลไหนเก็บผลนั้นปึ๊บได้มาแล้วผลที่ติดสถานะจิตปล่อยวางดูความแบบว่าโอ้โห มีตัวอักษรด้วยมันจะเวอร์ไปไหนเนี่ยเอาเป็นว่าเราเอาไปให้หลวงพี่เซนกันดีกว่าเอาละรอบนี้ของจริงแล้วหลวงพี่เซนแต่ว่าก่อนจะให้ต้องทำการบูชาหลวงพี่เซนก่อนด้วยคาถาอาปาติเจอาปาติเจเจนาอาปาติยาอาปาติตื้อตื้อตื้อเอาไปเลยได้มาแล้ว3อู้อู้อู้เดี๋ยวมันจะเวอร์วังอะไรขนาดนี้ไอ้ที่พุ่งไปนี่จิตวิญญาณฉันหรือเปล่าจิตวิญญาณเกลือของฉันนั้นไปไหนแล้วอะไปที่สวนแล้วก็พุ่งไปที่สวนอีกทีหนึ่งโอ้โหอะไรจะพอดีพอดีขนาดนี้ถ้าไม่บอกก็คิดว่าวิญญาณได้หลุดออกจากร่างพุ่งมาที่สวนอีกแล้วแล้วเมื่อกี้เหมือนว่าจะพุ่งมาติดผลใดนะผลนี่โอเคหลวงพี่เซนอยากได้อีกผลหนึ่งก็ไม่บอกพุ่งไปอีกแล้วทุกคนอุ้ยติดมันม่วงธานอสของฉันให้ตายเหอะประเด็นคือมันม่วงนี่เก็บแล้วหายเลยอย่างนั้นฉันจะปล่อยให้มันติดสถานะอื่นๆไปอีกก็แล้วกันเอาอันนี้ไปให้หลวงพี่เซนดีกว่าเอาละครับหลวงพี่เซนเอาไปเลยอันนี้แล้วชาตินี้ต้นไม้ฉันมันจะขึ้นรากไม้ฉันไหมเนี่ยให้ตายเหอะกลับไปที่สวนของเราเพราะว่าเมื่อกี้เห็นผลจิตปล่อยวางอีกแล้วเก็บดีๆนะเนี่ยเก็บพลาดนี่คือแบบจบเลยนะเนี่ยว้ามันเจ๋งแจ๋วสุดยอดพุ่งมาติดต่อหน้าต่อตาเก็บสิครับรออะไรนี่แถมผลนี้ยังติดวินสตั๊กด้วยนะเนี่ยเจ๋งแจ๋วฉันอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเอาผลนี้มาแลกกับเจ้าทานุกิแล้วมันจะได้กี่ point อ่ะ3ชี่อู้ได้เป็นชี่นั่นเอง เจงเจลตอนนี้ฉันมีอยู่3ชี่ขาดอีกหลายชี่เลยนะเนี่ยให้ตายเหอะเอาละเอานี่ไปอีกผลหนึ่งได้เท่าไหร่3ชี่เหมือนกันแล้วฉันจะเปิดดูอะไรบ่อยๆเนี่ยให้ตายเถอะเฮ้ยแต่ว่าฉันอยากได้นี่นี่นา12ชี่ใช้12ชี่แลกได้อีก1 Zen Seed Pack เจงแจ๋วเท่ากับว่าฉันจะต้องแลกไปอีกทั้งหมด2อันสินะขอละขออีก2อันป๊าบได้1อ้วพอดีเลยทุกคนเจงแจ๋วมันจะเจ๋งอะไรขนาดนี้หลวงพี่เซนนี่ก็แบ่งจิตวิญญาณมาเยอะเหลือเกินให้ตายเถอะเสียดายที่ต้นมีไม่มากพอเอาล่ะฉันขอแลกอันนี้อีก3ชี่แล้วก็นี่อีก3ชี่เท่ากับเอ๊ะทำไมเมื่อกี้ไม่ขึ้นนะตอนนี้ฉันน่าจะมี12กันหรือเปล่าป๊าบได้มาแล้วนี่ Zen Seed Pack ที่แลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของฉันงั้นเปิดตรงนี้นี่แหละรู้สึกมันขลังมากตรงนี้ได้แน่นอนสัมผัสได้ว่าจะได้ของดีเอาไปปลูกแล้วค่อยกลับมาใหม่แล้วกันนะทุกคนเอาแล้วตอนนี้ฉันก็กลับมาที่สวนของฉันกับนี่ ดูนี่ดูสิเจ้าเซนร็อกของฉันโดนฟ้าผ่าเปรี้ยงๆก็ให้แล้วรวมถึงนี่เจ้าต้นไม้ข้างๆนี้ด้วยโอ้โหช็อกเป็นจำนวนมากแล้วดูสิสถานะที่เซนร็อกตรงนี้ติดโอ้โหวินสตาร์ช็อกแล้วก็ผลจิตปล่อยวางแถมมีอะไรเต็มไปหมดเลยทุกคนแต่ฉันว่าเท่านี้มันอาจจะยังไม่พอนะมันอาจจะยังทดแทนเวลาที่ฉันเผลอหลับไปไม่ได้อะสิตอนนี้ฉันเหลือเวลาไม่ถึง5ชั่วโมงแล้วใน5ชั่วโมงนี้ทุกคนคิดว่าฉันจะสามารถทำเงินได้ถึง100ล้านได้ทันไหมเนี่ยแต่ว่าก่อนอื่นเลยฉันได้ทำการเอาผลที่ติดสถานะจิตปล่อยวางมาแลกไว้กับเจ้าทานุกิไว้บ้างแล้วดูสิตอนนี้ฉันมีทั้งหมด31 point เลยเพราะฉะนั้นฉันจะซื้อนี่ซื้อเพิ่มนั่นเองเอาเลยซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลยถ้าก็ว่าตอนนี้ฉันมีเพิ่มมาอีก4 seed pack แล้วทุกคนฉันคิดว่ามันน่าจะทันอยู่นะก่อนที่จะ24ชั่วโมงอ่ะเพราะว่าเจ้าผลเซนร็อกของฉันก็ติดช็อกแล้วด้วยคูณตั้ง100แน่แต่ว่ามันลุ้นกันก่อนแล้วกันว่าเพื่อฉันจะได้อะไรดีๆมาบ้างตอนนี้สุ่มเลยไม่ช้าสุ่มเลยสุ่มเลยโอ้ยได้เซนร็อกมาอีกอันหนึ่งโอ้โหโชคดีสุดยอดเลยโชคเข้าข้างฉันอีกอันหนึ่งล่ะขออะไรที่มาเป็นสีส้มๆได้ไหมเนี่ยไอ้ไม่ได้แฮะได้ Serenity เหลืออีก2อัน2อัน2อันขอดีๆขอดีๆเฮ้ยเซนร็อกอีกอันหนึ่งโอ้โห ไม่ถึงก็แหวกแล้วไม่ถึงก็ไม่ว่าไงแล้วเนี่ยมันเป็นไปได้นะทุกคนขออีกขออีกขออีกอ๋อเซ็งและนี่ก็คือผลผลิตทั้งหมดของฉันที่เปิดเมื่อกี้เซนล็อก2 Serenity 1แล้วก็โมโนบลูมาอีก1เดี๋ยวเอาไปปลูกที่สวนกันเอาล่ะก็ปักเจ้าเซนร็อกลงไป ถ้าเกิดว่า2เซนร็อกนี้โดนฟ้าผ่าอีกแล้วก็ฉันบอกเลยว่า100 ล้านนะมีลุ้นสุดๆไปเลยเผลอๆอาจจะเกินด้วยนะเนี่ยเอานี่ด้วยเรียบร้อยส่วนตอนนี้ฉันจะเก็บเจ้าผลพวกนี้เอาไปขายก่อนเพราะว่าเฮ้ยตกใจหมดเลยอยู่ๆก็มีพระเจ้าจอร์จมันยอดมากโผล่เข้ามาเฉยเลยโอ้โหแสงสว่างเรืองรองสุดๆกลับมาที่เป้าหมายของเราต่อฉันจะเก็บผลพวกนี้ไปขายก่อนเพราะว่าฉันถ้าเกิดว่าฉันมีเงินสัก10 ล้านฉันก็สามารถซื้อสปริงเกอร์แล้วก็มาทำให้มันโตปูดได้เพื่อเพิ่มโอกาสให้ฉันนะถึง100 ล้านไวขึ้นนั่นเองเอาล่ะไปขายกันเลยหมดเป๋าเลยลงบอกมาว่าได้เท่าไหร่ตุ้มๆ21 ล้านทุกคนโอ้ย โอ้โห21 ล้านว่าแบบนี้ถึงแน่นอนสัมผัสได้เลยว่าถึงแน่นอนอุ้ยหรือว่าเราจะไปเด็ดมาเลยดีนะเซนร็อกตรงนั้นน่ะแต่ว่าไม่เป็นไรไปดูนี่ดีกว่าไปดู gear shop กันดีกว่าว่ามีสปริงเกอร์อะไรบ้างเอาล่ะฉันมาเดินดู gear shop แล้วก็มีโอ้ basic สปริงเกอร์ 25,000เหมือนจะมีที่น่าสนใจแค่นี้เองอะตอนเนี้ยงั้นฉันยังไม่ซื้อก็แล้วกันรอให้มี godly สปริงเกอร์มาก่อนดีกว่าเอาไว้เรากลับมาดูกันตอนที่เจ้าผลพวกนี้โตแล้วดูซิว่ามันจะใหญ่โตแค่ไหนกันเอาละและตอนนี้ฉันก็กลับมาแล้วกับโอ้โหเซนร็อกที่โตแล้วถ้าถามว่าโตแค่ไหนก็ดูสิสูงแค่ไหนก็คิดว่าน่าจะสูงเท่าตึกใบหยกได้ละมั้งเนี่ยโอ้โหจะสูงไปไหนก็นี่อีก26 นาทีอีเวนต์จิตปล่อยวางก็กำลังจะมาแล้วเพราะฉะนั้นฉันจะปล่อยให้เจ้าพวกนั้นติดสถานะจิตปล่อยวางแล้วก็รวบไปขายเลยทีเดียวเป็นยังไงล่ะเพราะว่านั่งรอสปริงเกอร์ก็ยังไม่มาขายสักทีให้ตายเหอะมีเงินแต่ว่าไม่มาขายเศร้าใจอยากได้ godly กับ master สปริงเกอร์แต่ฉันว่าโอ้ยโอ้โหฟ้าฝนเป็นใจดูสิทุกคนฝนกรดก็ลงมาแล้วเรียบร้อยฉันว่าถ้าติดสถานะแบบนี้เนี่ย100 ล้านไม่ถึงแน่ๆอีก4 ชั่วโมงก็ชิวๆทุกคนเอาไว้กลับมาตอนที่อีเวนต์จิตไปวางมาแล้วเราก็เอาไปขายกันเลยเอาล่ะตอนนี้ผลของฉันแทบจะทุกผลก็ติดสถานะจิตปล่อยวางหมดแล้วมันก็ถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะมาลุ้นกันว่าถ้าฉันเก็บไปขายเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ เอาล่ะฉันจะเริ่มจากเจ้านี่ก่อนเลยเพราะเวลาเราเหลือไม่มากแล้วนี่เซนร็อกแบบช็อกด้วยเอาไปลองเช็คราคาดูดีกว่าว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่เท่าไหร่โอ้ย30 ล้านทุกคนโอ้โหสุดยอดแต่ว่ามันสูงมากเลยนะเนี่ยให้ตายเถอะและสิ่งที่น่ากังวลก็คือขนาดช็อกยัง30 ล้านแล้วที่เหลือเนี่ยจะถึงไหมเนี่ยโอ้ยกังวลใจเหลือเวลาอีกแค่2 ชั่วโมงแล้วอ่ะงั้นกลับไปที่สวนดีกว่ากลับมาที่สวนแล้วก็เก็บไปขายเลยเหรอทุกคนอย่ามัวแต่ลุ้นเลยเอาทานอสไปเก็บด้วยเอาล่ะงั้นฉันจะขายแบบรวดเดียวกันเลยนะ1 2 3ขายทั้งหมดเลยลุง48 ล้านโอ้โหตอนนี้จะมีอยู่69 ล้านมันช่างดูไกลเหมือนกันนะเนี่ยให้ตายเถอะเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ไหมเนี่ยอีก2 ชั่วโมงเนี่ยเอาเป็นว่ากลับไปที่สวนของเราแล้วเก็บที่เหลือนี้ก่อนโอ้เหมือนจะมีทองเกิดมาด้วยแฮะได้ยินเสียงชวิงชวิงเมื่อกี้เพิ่มนี่ไงทั้งสวนของฉันเพิ่งพาได้แค่2 อันตอนนี้ความหวังของเราก็อยู่ที่สปริงเกอร์แล้วล่ะถึงตอนแรกกะว่าจะไม่ใช้ก็เถอะแต่ถ้าเกิดมีสปริงเกอร์มาขายดีๆตอนนี้ก็ดีนะสิขายเลยหมดเป๋าเลยลุงบอกมาทีว่าราคาเท่าไหร่26 ล้านโอ้ทุกคน96 ล้านโอ้ยเกือบสุดๆอีกแค่4 ล้านอีกแค่4 ล้านทุกคนว่าเป็นไปได้ไหมฉันคิดว่า2 ชั่วโมงเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะเนี่ยนายมาดูซิว่า gear shop มีอะไรขายบ้างฉันมีเงินเยอะอยู่นะ ไม่มีเลยอ่ะโอ้โหชีวิตของฉันมันจะจบสิ้นแค่นี้หรือนี่งั้นมารอลุ้นกันดีกว่าว่าที่งอกรอบถัดไปเนี่ยจะเป็นยังไงเรายังมีเวลาเหลืออีก2 ชั่วโมงไม่เป็นไรทุกคนก็แค่ปล่อยให้ผลมันโตแล้วก็ลมพัดแล้วก็นี่7 นาทีอีเวนต์จิตปล่อยวางก็จะกลับมาอีกแล้วโอ้ยยังไงจะว่าถึงอยู่แล้ว4 ล้าน easy easy นานเนอะเอาไว้มาดูกันรวดเดียวเลยว่าฉันจะถึง100 ล้านไหมไปกันมาแล้วมาแล้วตอนนี้อีเวนต์จิตปล่อยวางก็มาเป็นที่เรียบร้อยที่เหลือก็แค่ปล่อยให้คุณลุงเนี่ยปล่อยพวกลูกจิตวิญญาณพวกนี้พุ่งเข้าไปที่ดอกไม้แล้วเราก็เก็บไปขายกันเลยโอ้โหตื่นเต้นดูสิโหอันนี้เป็นสีขาวด้วยอ่ะมาลุ้นกันเลยว่าดงเนี้ยจะถึง4 ล้านหรือเปล่าแต่ฉันว่าถึง <laughs> โอ้โหฟ้าฝนเป็นใจ ฟ้าผ่ามาแล้วทุกคนว้า ปุ้งเลยไหมเนี่ยว่าไม่ใช่ตาฝาดหรือว่าช็อกเข้าที่นี่แล้วพามาเลยพามาเลยจะได้ถึงสักทีโหยแต่ฉันว่าฉันน่าจะไม่ได้โชคร้ายขนาดที่มันจะไม่ผ่าลงมาเลยหรอกใช่ไหมทั้งสวนฉันก็มีอยู่แค่2 ต้นน่ะผ่าลงมาหน่อยสิ ว้าวโดนแล้วโอ้ยโดนทั้งดงเลยแบบนี้ไม่ต้องกังวลแล้วว่าจะไม่ถึง4 ล้านน่ะมั่นใจว่าถึงแน่นอนแถมนี่ยังมีดอกไม้สีทองตรงนี้ด้วยถ้าผ่านลงมาตรงนี้เราก็รับรองว่ามีเฮแน่ๆแน่จริงก็ผ่านลงมาเลยสิ วายไปซะแล้วทุกคนไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเราก็ได้ดงนี้มาดงหนึ่งแค่4 ล้านนะถึงแน่ฮู้ย easy easy เอาล่ะทุกคนตอนนี้เหมือนว่าจะไม่มีผลไหนของฉันที่ไม่ติดผลจิตปล่อยวางแล้วนะงั้นก็ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องเก็บมันไปขายกันแล้วล่ะแต่พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยเก็บเลยดีกว่าเก็บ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 อันนี้ด้วยอันนี้เก็บให้หมดเลยทุกคนฉันคิดว่ายังไงก็น่าจะถึงแน่ๆเลยอ่ะโอ้ไปแล้วแฮอีเวนต์จิตปล่อยวางเก็บอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยแถมอันนี้ยังเป็นสีทองอีกด้วยถึงแน่นอนโอ้โหไม่ต้องพูดก็รู้ลุงขายหมดเป๋าเลยไม่อยากลุ้นแล้วบอกมาเลยดีกว่าว่าถึงไม่ถึง <gasps> เอ๊ะ อ๋อ จะบ้าหรือไงเนี่ยโอ้โหยได้มา130 ล้านเกินเป้าไปมากๆเท่ากับว่าภารกิจของฉันมันสำเร็จแบบ หากองไม่เจอเฉยแบบงงๆเอาเป็นว่าถ้าอยากให้ฉันทำผลอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ด้วยนะฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยล่ะจุ๊บมัวไปละบ๊ายบาย